สวัสดีครับผมคือไก่แคสเกตตอนนี้ในเกมที่มีชื่อว่า Error ห้าสิบสาม นะครับผม อะไรที่ต้อนรับเข้าสู่เกม Error ห้าสิบสาม นะครับผมเกมนี้ไม่มีชื่อ title เพราะโหลดไม่ได้นะฮะเป็นเกมที่เจอบนอินเทอร์เน็ตและมันมันเป็นเกมที่ดูน่ารักมาก มา ลองเล่นเลยดีกว่า เปิดมาเป็นสมัยยุคกลางมีมีดอาคมซึ่งไม่แน่ใจว่าซื้อจากไทยหรือเปล่านะฮะ มาหนึ่งเล่มไม่ทราบว่าลงอาคมมายัง เกมนี้เป็นเกมถ้าได้ดูข้อมูลมานะเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ใช่เป็น อาร์ พี จี ที่ไม่ได้เอายกมาแบกยิงนะ เอาแล้วมีชนชาวบ้าน สวัสดีครับ Quitting Fence ทีนี้ได้รับเพื่อน อ่าอ่า ไอ้นุ่น moonwalk ว่ะ โอ้เกมแม่งมีบั๊กด้วยอ่ะ แมนเกมแต่เกมน่ารักนะฮะชอบชอบชอบ อ่ะ ตอนนี้ objective ก็คือ talk to the king อ่า the king อยู่นู้น สวัสดีครับ king เออ อ่าทีนี้ยินดีด้วยอ่าน้องเจออ่าเรามีเรื่องให้ช่วยอ่าวิจารณ์ภัยมีเรื่องให้ช่วยอ่าแจ็คอ่าลูกสมุนแจ็ค ไอ้แจ็คกับมันเป็นอ่าอะไรวะขโมยทองจากเมืองเราไป อ่าแล้วมันไปที่ทางใต้ อ่าบอกว่าถ้าเราฆ่าเขาได้เราก็จะได้ เราก็จะได้รางวัลด้วยและให้รางวัลสูงเลย แบบให้ให้รางวัลดีอะไรแบบนี้ดีแบบดีเลยอ่ะ นั่นไอ้เหี้ย ส่งคนมา moonwalk ตรงนี้อีกหนึ่งคนอ่าไอ้เหี้ยนึงก็ เขาเรียกว่า moonwalk into นะฮะ moon อ๋ออ๋ออ๋อไม่มีแล้วตกใจตกใจตกใจ เอาละฮะ ไม่อยากเดินอ้อมมาผมเดินทางลัดดีกว่าเขาบอกว่าให้เราไปทางนี้นี่มันจะมีอาคารอยู่ตรงนี้ อ่าทางที่นี่ครับผมทางที่ต้องทางที่เราต้องไป อ่า เดี๋ยวเราต้องไปฆ่าแจ็คใช่ไหมอ้าวโอ้ยมีมีมีลูกกระสุนเอ้ยลูกสมุนดิไอ้ห่าลูกกระสุนมาเลยมา เกมมันนี้มันตียากปะแบบแบบตีเป็น turn-based ไหม เออก็ง่ายดีนี่หว่าเฮ้ย อ่ะตีโอ้ เกมเกมทำง่ายๆนะผมตีเสร็จปุ๊บศัตรูตาย นะเป็นเกมทำง่ายๆนี่แน่ มาดิมาดิมาดิเข้าสู่ genocide mode เข้าร้องหกพันเข้าร้องหกพันเข้าเข้าเข้าร้องหกพันพวกมึงเนี่ยฮะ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 ถึงกูไม่ใช่ฮิตแต่กูก็เอาอุ้ยกระโดดสูง กระโดดได้ไงวะอืออือ อืออือมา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  มากูให้เลยหนึ่งกองทัพอ่ะกูให้เลยหนึ่งกองทัพเดี๋ยวขอปืนสักกระบอก อ่าบอกทหารเอาไอ้เหี้ยมึงมีหนึ่งกูมีหนึ่งกองทัพแล้ว มึงใช้ปืนได้ยังไงอ่ะเออมึงเก่งไม่ใช่เหรอบอกเปล่าหรอกอุ้ยเหี้ยอะไรวะ จำมานะภาพหลอน หลอนตาไปเองว่าผมเล่นเกมผีเยอะไงช่วงนี้อ่ะไม่เป็นไรนะฮะเอาเป็นว่าถ้ากูมีปืนนี่กูจับมึงยิงเรียงตัวเลยเขาบอก นี่แน่ตายไปซะ โอ้มันง่ายมากอ่ะ ขอบอสแบบขอบอสสักตัวได้ไหม ขอบอสให้แบบให้ให้ได้รู้สึกเหมือนมีความท้าทายอ่ะ แต่ผมว่าแจ็คก็น่าจะเป็นบอสแหละ เออนี่ตายไปซะ นี่ตายไปซะ อืมอืม อืมแน่ละมึง น่าจะหมดหนึ่งกองทัพมาแล้วนะผม เอาละมีทางไปต่อด้วยไป ฮ่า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 นี่น่าจะสนุกแน่ๆเลย โอ้หนุกก็เฮียอะไรสัตว์ เกมมึงทำมาง่ายมาก อ่ะเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปให้รู้ว่า เราอยู่นี่นะถ้าไม่เดินเข้าไปมึงยืนนิ่งแน่ๆอ่ะเดินเข้ามาเดินเข้ามาอู้จูอู้จูอู้จูเป็นไงล่ะมึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายตายจะ โอเค โอเคเรา triple kill เสร็จแจ็ค ฉันขอโทษด้วยถึงฟักทองนายจะน่ารักแต่นายสมควรต้องตายเข้าใจปะ ทุย อะไรอะ ทำเพลงถึงเงียบ How did the fuck music stop? What does it mean, man? What does it mean? อ๋อ อะไรอ่ะ เออ เกะหุ้ย เชีย แสดงว่าภาพหลอนมันก็ไม่ใช่นั่นตอนแรกดิ นี่ตัวอะไรอ่ะ โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ ผมว่ามันเริ่มมีอะไรผิดปกติละ Head back to the town กลับไปทางเดิมเหรอเฮ้ย
South Hartford nine one one, what is your emergency?
เอ่อมี emergency อ่ะฮะ มี emergency มีสามคน
Problem, are you injured?
อ่า สามคนทำไมอ่ะ โอ้ขนลุกขนลุก
Did you say dead?
พวกเขาตายเหรอ เอิม
Ma'am, excuse me, who did you kill?
เออแล้วคุณฆ่าใครไป เชี่ย อุ้ยขนลุก
Ma'am, ma'am.
ขนลุกขนลุก Talk to the king เอ้า ทำไมมีดสัตว์ตาวุธกูกลับหัวเงี้ย อ้าวไททันอีกเอา อุ้ย อะไรวะ นี่ไง โอ้เป็นสไตล์โง่ๆนะฮะ อะไรวะ เอามารีบเล่นรีบจบฮะรีบเล่นรีบจบ อืมป่าแม่งอุ้ย นั่น The King ดีมาก นักผจญภัย เจ้าข้าแจ็คเตะแล้ว เออแล้วให้สับอนนท์ วะ What they supposed to mean บทจำกัดแจ็ค เอ้าเราก็จำกัดไปแล้วนี่ อะไรอะ เงินเราอยู่ไหนอะ เด็ดเด็ดเด็ดตาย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  What they supposed to mean ไม่ขอไม่เอา jump scare โอเคปะ นะ จะ error ก็เรื่องของมึง เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ย เข้าหาผมเข้าหาผม มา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  กูต้องกำจัดนางอีนาย เอ้ยขนลุก ปิ๊บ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  เสียงสัญญาณ error นะ เออสัญญาณ error อะไรอ่ะ กด play อะไรไม่ได้นะครับผม ก็น่าก็เกมมันก็น่าจะจบไปแล้วนะครับผม กูไปเจอได้ยังไงวะ เอางี้ใครสนใจนะลองโหลดไปเล่นดูผมว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มันยังถูกค้นพบได้อีกมั้งนะมั้งมั้งนะมั้งนะ ลองไปเล่นดูได้แม่งน่ากลัวว่ะ อะไรวะ